โอ้ยเอาละวะชักไม่แน่แล้วนะครับดูมองไปไกลๆตาขาเพชรตาขาเพชรล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สองตามด้วยเจ้าแม่บัวคำบัวคำล่องน้ำสี่บัวคำล่องน้ำสี่อยู่ฝั่งวังโอ้โหตอนนี้เอาแล้วนะครับหัวเฮือเฟิร์นขึ้นสูงสูงขึ้นสูงสูงเอาแล้วนะครับเอาแล้วหงทองท่าไข่ท่าไข่ก็ไล่เบียดคู่กี้สูสีทั้งสามลำเอาตอนนี้ยังนำอยู่บัวคำบัวคำกับตาขาเพชร
บัวคำเอ๋ยบัวคำน้องบัวคำจะหนีตะขาบเพชรไปไหนบัวคำแชมป์เก่าเก่าไม่เก่าไม่รู้นะครับตะขาบเพชรเนี่ยให้คำตอบในวันนี้ร่องน้ำที่สองนั่นคือตะขาบเพชรพี่น้องทางวัดศรีบุญเรืองเตรียมเชียร์ก็ไหนเอาว่าไงบัวคำว่าไงหงทองนะใครหงทองนะใครก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่เหี่ยวตีขึ้นมาอัดขึ้นมาหัวพายท้ายเปิดร่องน้ำที่สองตะขาบเพชรคู่ขี้สูสีกับเจ้าแม่บัวคำ
โอ้หนึ่งขาดแล้ว
บัวคำบัวคำเอ๋ยเริ่มหนีแล้ว
เอาละโอ้ยเอาละวะบัวคำแชมป์เก่าแชมป์เก่าจะรักษาได้หรือไม่จะเข้ารอบหรือไม่ยังไงบัวคำเจ้าแม่บัวคำจากพี่น้องบางไทรน้อยบางไทรน้อยกำลังไล่คุบกันอยู่โดยตาขาเพชรตาขาเพชรจากพี่น้องสีบุญเรืองสีบุญเรืองเอาละโว้ยจ้วงแล้วจ้วงแล้วสีบุญเรืองไม่ต้องเหลียวไม่ต้องมองบัวคำบัวคำไปแล้วไปแล้วบึ้มแล้วบึ้มแล้วบึ้มแล้วบัวคำไปแล้วตาขาเพชรตามด้วยตาขาเพชร
ร่องน้ำไก่อะทิ้งขาดเลย
ตอนนี้ตะขาบดอกคิดตอนนี้บัว
แล้วก็ร่องน้ำไก่นี่อันดับสองนี่
เอ๋ยบัวคำเริ่มหนีหนีแต่ตาขาเพชรหงทองตาไก่หงทองไก่ไม่ลงไปอีกเริ่มขยับขยับขึ้นมาตาขาเพชรหนีรอดปลอดภัยครับ
โอ้เส้นชัยอยู่พุ่น
ไปถึงไม่ถึง
โอ้เป็นกิโลเลยนะเนี่ย มาอยู่นู่นน่ะเป็นบ่เป็นกิโลเลยบ่ มาแต่ไกลพุ่น
เทศบาลเมืองโบราณตอนนี้บัวคำ
ว่ามันอยู่นี่อยู่พุ่น
เอาแล้วบัวคำไปไม่เกี่ยวบัวคำไปไม่เกี่ยวตอนนี้ยังตาขาเพชรตาขาเพชรกับหงทองท่าไข่ตาขาเพชรกับหงทองท่าไข่คู่ขี้สูสีกันมาเอาละโว้ยเอาละวะชักไม่ได้แล้วบัวคำไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ตาขาเพชรไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาตาขาเพชรตาขาเพชรจะหนีรอดหรือไม่หนีการตามล่าของหงทองท่าไข่ได้หรือไม่
หงเริ่มบินแล้วครับเริ่มบินแล้วหงทองท่าไข่แต่ถ้าหงมีกองเนี่ยผู้ขาก็มักกันหงเอ๋ยหงทองหงทองท่าไข่ท่าไข่หน้าแรกสั้นทองทองเปียสั่งแล้วครับสั่งชุบหม้อเข่าหม้อแกงเริ่มโซ่นะครับหัวไผ่ท้ายเปิดหงทองว่าไงตาขาเพชรตาขาเพชรก็อ่อยเอาแก้ตัวหรือเปล่าตอนนี้บัวคำแชมป์เอาหนีแล้วครับหนีบัวคำหนีแล้ว
เอาหนีหนีนะหนีไปหนีได้หนีไปตาขาเพชรยังไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาว่าไงหงทองหงทองท่าไข่ท่าไข่กับตาขาเพชรตอนนี้เอาละโว้ยเอาละวะเอาเบียดกันทั้งสองลำสองลำไม่ต้องห่วงแล้วบัวคำไปแล้วพี่น้องบอกใจหน่อยเอาเชียร์กันหน่อย
หนึ่งไม่ว่าทั้งสองสามนี่ศักดิ์ศรีครับศักดิ์ศรีอยู่ที่ถึงเส้นใจนี่มีการอะไรมีการทายกันระหว่างร่องน้ำที่สองตาขาเพชรท่าไข่ท่าไข่หงทองท่าไข่เจ้าแม่บัวคำตอนนี้เข้าทุ่นให้ถูกเข้าลูกให้ถูกเริ่มขยับขึ้นไปนั่นก็คือหงทองท่าไข่คู่ขี้สูสีกับตาขาเพชรร่องน้ำที่สองหัวนะครับหัวเพียงหัวท้ายเป็นท้ายนั่นก็คือหงทองท่าไข่แรกแล้วก็ตาขาเพชร
เอาแล้วล่ะครับ ตะขาบเพชรตอนนี้ ตะขาบเพชรกำลังหนีอยู่ หนีหงส์ทองท่าไค ท่าไคว่าไง ท่าไคไม่ยอม ไม่ยอมแล้ว ก้มแล้ว จ้วงยาวๆ จ้วงยาวๆ เอาละ เอา ตะขาบเพชร ตะขาบเพชรไม่ต้องเหลียวหน้าเหลียวหลัง ก้มแล้ว ก้มแล้ว บินแล้ว บินแล้ว ที่สองก็ยังดี ที่สองก็ยังดี ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วง เจ้าแม่บัวคำ บัวคำไปแล้ว
ไปไหนไม่รู้ครับ บัวคำไปก่อน
โอ้ ไป
ตอนนี้ตะขาบเพชรคู่คี่สูสีกับหงส์ทองท่าไค หงส์ทองท่าไค หัวไปท้ายเปิดน้ำได้บอก น้ำเป็นพัน บัวคำเข้าไปก่อน แต่ศักดิ์ศรีตะขาบเพชรกับหงส์ทองท่าไคนี่ไม่แน่นะครับ คู่คี่สูสีตอนนี้ เริ่มขยับหัวไปได้เปิดแล้วก็พรวด พรวด พรวด เข้าเส้นชัย
กลับไป เริ่มกันใหม่ โอ้โห
มีแฮง
โอ้ย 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 เออ รอด
อ่ะ โอ้ แล้วบัดนี้ ย่านเป็นตะขาบเพชรตัวละ อ่ะ นะครับ เที่ยวที่ 9 ขึ้นไปเลยนะครับ เที่ยวที่ 9 นะครับ
ฝีพาย โอเค
ไปเด้อเฮ้ย เที่ยวที่ 9 ไปเด้อเฮ้ย ไปดีเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ ซอยเด้อ ซอยเด้อ
เนี่ย บ่แม่นอยากเมือไวบ่
อดีต
บ่แม่นอยากเอาเฮือขึ้นโคก
เจ้าแม่ดงทอง
โอ้ย
แต่ว่าสิงห์ทองสิงห์ดงไม่ได้แล้วว่ะ
ว่าสิเอาเฮือขึ้นโคกไง
เออ สิงห์ดงนี่สู้ตายเลย เอาแบบเร็วๆ นี่นะ สิงห์เฮือ
มันพายหลายรองนะ ทีหนึ่งนะ
คักๆ เด้อ
เอาครับ เที่ยวที่ 9 เข้าเลยนะครับ
มันสิพายหลายรองนะ
นางคำแว่นนะครับ บัวหลวงน้อยโฮมวัน
หลายรอง เจ้าแม่ดงทอง สปอนเซอร์มันนี่หากใส่รถมานะ
ไปหมดแล้วครับ ออกมานะครับ เริ่มออกมา ออกมา
โอ้
อ่ะ ออกมา
โอ้ ได้ที่แล้ว
จับทุ่นนะครับ ที่ทุ่นไปทางด้านวัดศรีมงคลเหนือ
ร้อน ร้อน ร้อน
นะครับ ไปเรือใหญ่
เหงื่อแตก เสื้อเปียกนะครับ เหงื่อเนี่ยออกมาอาบตัวเลย เปียกเลยนี่ เปียกเลยนะ โอ้โห ไม่น่าละ เขาจะขับรถลงมาข้างล่างกัน
บัวหลวงน้อย
เราจะเดินขึ้นเดินลงลำบาก
นะครับ เบิ่งสีเสื้อ
ให้เราปีนขึ้นไป
กำนันคำแว่นกับเสื้อสีแดงน้ำเงิน
แสดงว่าต้องมีทางลง
เจ้าแม่สามสีคือนางคำแว่น
ทางลงน่าจะทางโน้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่มีทางลงแน่นอน
แล้วก็เจ้าแม่ดงทอง
ไม่ก็ทางนี้
จะเป็นเสื้อสีแสดๆ เนาะ คือเสื้อสีชมพู สีชมพูแขนขาว อ้าว ท่านผู้ใหญ่บรรจงแข็งแรง
ร้อน ร้อนไม่ไหว หน้ามืดแล้วนี่
ท่านกำนันเขียวก็มาฮอด แล้วก็กินแต่ตำบักหุ่งนะเจ้าก็ดี เผ็ดกับเผ็ดแต่แท้เราผู้ใดตำ <laughs> เอ้า เผ็ดกับมันจังซวงท่านกำนันนะ เอา เที่ยวที่ 9 กำลังเริ่มออกจับทุ่นนะครับ สำหรับเรือโบราณรุ่นใหญ่นะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปรอนะครับ ก็จะขึ้นไปสู่ลำนะครับ ท่านรอง ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนะครับ
โอ้ย
ออกจากทุ่นแล้ว เฮาพยายามอวยหัวเรือกลับทุ่นถ่าโลดพี่น้อง มันเรือ 12 มันหลาย เฮาก็พยายามให้มันแล้ว ทางคณะกรรมการจัดงานนะครับ ขอบคุณทีมงานทางแม่ครัวทางหนองหล่มเนาะ
ทางโน้น สปป. ลาวเนาะ
ทางสารวัตรตูน ทางคุณปริญญาเนี่ย ทางท่านผู้ใหญ่สมชาย ท่านผู้ชายสุนีเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ทั้งเนื้อแห้งพร้อม
โอเค
โอ้ มีฮอดลาบเทามื้อนี้เนาะ โอ้ย อาหารโบราณเนาะ
โอเค พักก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่ไหวแล้ว
พี่น้องเด้อ บ่พักเรือเด้อ เรือก็พยายามจัดแจงนะครับ